ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบแค่กับมนุษย์ปุถุชนคนเดินดินธรรมดาอย่างเรานะ มีผลกับยมทูตด้วย เนื่องจากว่าสมัยนี้เนี่ยวิทยาการทางการแพทย์เนี่ยมันก้าวหน้าก้าวไกลมากทำให้อัตราการตายเนี่ยน้อยลง ยมทูตเท่าเดิมแต่การตายน้อยลง ก็เลยทำให้ต้องเกิดการแข่งแย่งออเดอร์กัน หรือก็คือดวงวิญญาณนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือถ้ายมทูตยิ่งเก็บดวงวิญญาณได้เยอะก็ยิ่งได้ค่าคอมมิชชั่นมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเยอะถึงเป็นยมทูตก็ต้องใช้เงินนะคะ และเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยลู่ซี่หรือยมทูตอันดับหนึ่งเนี่ยจะพลาดออเดอร์วิญญาณเถื่อนตัวใหญ่เป้งขนาดนี้ไปได้ยังไง และวิญญาณเถื่อนนะที่นี้เนี่ยหมายถึงผู้ลักลอบอาศัยโดยผิดกฎหรือก็คือคนที่ควรจะตายไปแล้ว แต่กลับทำวิธีการบางอย่างที่เป็นการฝืนธรรมชาติฝืนชะตาเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้มีชีวิตอยู่ต่อ ซึ่งบางคนก็อาจจะอาศัยอาคม หรือบางคนก็อาจจะใช้วิธีการยืมอายุหรือยืมดวงชะตาของคนอื่น ซึ่งเป็นอะไรที่ผิดกฎมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยออเดอร์นี้ยังไงก็ต้องรับ แต่เป้าหมายในครั้งนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยเป็นถึงจักรพรรดิจอเงิน หรือก็คือพระเอกของเรานั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นคนที่สู้ชีวิตมากคนหนึ่งเสี่ยงตายมาเป็นพันครั้งและรอดมาได้ทุกครั้งตอน1ขวบเนี่ยนะตกตึกตอน5ขวบโดนลักพาตัว ตอน10ขวบเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ตอน20ขวบสลิงขาดตอนถ่ายทำละคร แต่ก็ยังรอดมาได้มันเป็นไปได้ยังไง ซึ่งทางกรมยมทูตเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ ได้ทำการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบถึง3คนด้วยกันแต่3คนนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าโดนตก กลายเป็นแฟนคลับของพระเอกไปซะงั้น หน้าที่นี้เนี่ยก็เลยหลุดรอดมาจนถึงท่านลู่นั่นเอง และเพื่อที่จะสืบหาได้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับดวงชะตาของพระเอกกันแน่เนี่ยนายเอกก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาทางเข้าไปใกล้พระเอกซึ่งก็โชคดีจังหวะดีพอดีเลยนะที่เห็นว่าพระเอกเนี่ยกำลังจะไปเป็น mentor อยู่ที่รายการ Survival รายการหนึ่งก็เลยพาตัวเองเนี่ยเข้าไปในรายการนั้นจนได้ พอเข้าไปเนี่ยก็ประกาศตัวอย่างชัดเจนเลยนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นแฟนคลับของพระเอกเอาสิแล้วก็จ้องเขาตามไม่กระพริบเลย เห็นออเดอร์ใหญ่อยู่ตรงหน้ามันก็รู้สึกแบบตาแวววาวผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่พระเอกนี่ก็แบบ นี่เขาชอบเราขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วต้องบอกเลยนะว่าท่านลูกของเราเนี่ยรูปร่างหน้าตาทุกอย่างความสามารถก็คือเป๊ะปังมากเวอร์เหมือนล็อกมงไว้แล้วว่านี่แหละเซนเตอร์แห่งชาติแน่นอนอะไรเงี้ยเข้าไปอ่ะด้วยทัศนคติด้วยหลายๆอย่างทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยมีความเอ็นดูนายเอกเป็นพิเศษ ติดฟิลเตอร์เจ้าหมาน้อยหนุ่มผู้แบบใสซื่อบริสุทธิ์ให้นายเอกแล้วเรียบร้อย แต่ในความเป็นจริงคือนายเอกอายุ 200 กว่า ถึงแม้ว่าในใบสมัครจะ 18 แต่ความจริง 200 กว่าแล้วจ้ะแต่หลังจากที่ได้จับสังเกตพระเอกมาสักพักหนึ่งเนี่ยทำให้นายเอกได้รู้นะว่าจริงๆแล้วพระเอกเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนมากรักสัตว์ด้วยแล้วก็แบบใจดีแม้กระทั่งกับวิญญาณในตึก ซึ่งไม่ต้องให้ความสำคัญก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้นายเอกเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่น่าที่จะเลวร้ายขนาดที่จะยืมอายุใครหรอกแต่มันน่าจะต้องมีเบื้องหลังอะไรสักอย่างแล้วรอบตัวของพระเอกเนี่ยก็จะมีเงาดำอะไรอยู่แบบทะมึนอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนั่นน่ะทำให้พระเอกเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นผีได้